เข้มอยู่บ่
พอดี
ฮะ
พอดีแล้ว
น้ำปลาจักหน่อยเนาะ
นั่น
เพื่อใส่หอมเนาะ
<laughs> ถามเขาที่แตกยัง
ใส่ผงนัวจักหน่อย
ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเปลือง
<laughs> ก้อยบักหอย น้องสาวเฮ็ด
ลองเด้อเพี่ย
เพิ่น
อืมแซ่บอีหลีอืมแซ่บพี่น้อง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพาเพื่อนๆมาเข้าครัวนะคะอันนี้เป็นน้องสาวของอ้อมมาจากระยองนะคะอ่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ลูกชายนะคะอุ๊ย
มีผู้ช่วยมีผู้ช่วยหนึ่ง มีผู้ช่วยหนึ่งคน
อันนี้กำลังจะเฮ็ดหยังเฮ็ดก้อยหอย
นี่ก้อยหอยจ้ะ
เฮ็ดก้อยหอยเชอรี่สดๆเลย อันนี้กำลังสิปรุงเครื่องเด้อจ้ะ ก้อยบักหอยใส่หยังแหน่
ใส่
สาวนางพับเพียบเรียบร้อยงามเนาะ
ใส่พริกป่นใส่บักนาว
โอ้หอมห่วยๆเลย ต้นหอมผักซี่
ป่นใส่บักนาว ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วโอ้ข้าวคั่วกับคั่วไม่ไหม้พี่น้องหอม
หอมก้อยแซ่บ
คั่วเอง ตำเอง ตอนแล้วเนาะ
ฝาปิดใส่ละบัด
เอาไปติดใส่ละ
อ้าว ใส่ผงนัวจักหน่อย
ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเปลือง
<laughs> ใส่หลายเปลืองสิ
ใส่หลายมันก็สิเปลืองหยอดปลาแดกหอมแซ่บลงจักห้น่อย
โอ ปลาแดกนี่เด้อจ้าที่เด็ดนี่
ปลาแดกยังนี่
ต้องมีติดไว้ทุกบ้านเด้อน้ำปลาร้านายเบนซ์
ปลาแดกแซ่บ
บริษัทใหญ่โตส่งออกนอกแล้ว ขวดละสามสิบบาทนะคะ
ของแซ่บของนัวจ้า
น้ำปลาร้านายเบนซ์
พริกลงไป
น้ำปลาร้านายเบนซ์น้ำปลาร้านายเบนซ์
พริกดิบ แซ่บแน่นอนงานนี้งานนี้
เบิ่งพักเป็นพักพักเบิดสวน
พักมาเป็นสวน
อืม แซ่บป่ะพี่น้อง
มาเด้อเมนูกัน
มากินน้ำกันเด้อจ้า
เมนูกับแก้มกับเขาผู้ใด กินน้ำกันได้จ้า
แล้วก็สิกินแก้มกับอันนั้นน้ำเก๊กฮวยมีฟอง
น้ำเก๊กฮวย
ถือเลขพร้อมโอ้ย
กินกับน้ำเก๊กฮวยของแซ่บได้จ้ะเนี่ย
สลอง
ชิมก่อนเด้อบัดนี้
มาซิมเบิง
แซ่บอยู่บ่ฮึเข้มบ่
แบบบ่ น้ำลายแตกตามแล้วเนี่ย
สมอยู่บ่
พอดีบ่
ชิมมึงเนาะตากล้อง ให้ตากล้องชิมก่อนตากล้องพี่น้อง สมอยู่บ่ฮึ
อืมขาดสมน้อยนึงน้ำเดียว อืม
แซ่บแซ่บดอก
แล้วก็แซ่บแล้วนะแซ่บอืมแซ่บแล้ว อืมขาดสมน้อยนึงอืม
ของแซ่บจ้ะน้ำลายแตกแล้ว เข้มอยู่บ่
อืมพอดี
ฮะ
พอดีแล้ว
น้ำปลาจักหน่อยเนาะ
นั่น
เพื่อใส่หอมเนาะ
<laughs> ถามเขาที่แตกยัง <laughs> อยากใส่ก็ใส่
เอากินกับน้ำเก๊กฮวยเข้มแน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ
<laughs>
จางหลายมันก็บ่ดีเนาะ
ผงชูรสใส่หลายหมอยโลนเด้
อืม ญาติมันมีให้ล้นนี่ล่ะ
เอา
เอา
แล้วแล้วพอดีเอาพักลงบ่เนี่ย
ใส่
อืม
ผักชี ต้นหอมผักชี
เดี๋ยวจะไปนั่งค่อยไปนั่งกินน้ำกันพี่น้อง
จ้า
ไปตั้งวงตั้งวงจักหน่อย
แล้วไปกินน้ำกันจ้า
โอเค
สวัสดีค่ะมาหลังจากที่
เด้อจ้า กินก้อยหอยกิน
หลังจากที่เฮ็ดแล้วจ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดแนวกินแล้วแล้วกินก้อยหอยน้ำกันจ้ะพี่น้องอืม
ตอนนี้ก็ได้เวลาอันควรแล้วจ้ะ
คุณ อันแก้วแก้วเหลืองๆนี่บ่แม่นหยังเด้นี่น้ำลำไยเด้อมันมีฟองแหน่จักหน่อย
ก้อย
<laughs> ตามประสาคนถึกเลข
ฉลองฉลองจ้ะ
<laughs> ถึกถึกเลขไอ้ไข่ คนละร้อยจ้ะ เจ็ดเก้าจุดธูปเพิ่นให้มากับพ่วงไปจุดประทัดมาให้เพิ่นแก้บนให้เพิ่นสองพันนัด
อืม
ก็เลยกรุบกริบเนาะจ้ะ
มาจ้าเบิ่งผักก็เต็มถาดเพี่
เพิ่นน่ะ พักมาเป็นสวนสิบโล
ผักก็เป็นสวนเลย
<laughs> ก้อยบักหอย น้องสาวเฮ็ด
เบิ่งเด้อเพี่
เพิ่น
อืมแซ่บอีหลี
แซ่บ อันนี้อันนี้ต้มปลานิ่น
ใครบ่เคยกินลองเฮ็ดกินเบิ่งเบิ่งเด้อจ้ะ
ต้มปลานิ่นใส่ผักขะแยงแล้วก็ใส่สายบัวพร้อมจ้ะใส่น้ำปลาแดกใส่ข้าวคั่วนัวๆสดน้ำร้อนๆมีแห้งหอม
อืม มีข้าวเหนียวพร้อม ตุ้ยเลย
คือ
อืมแซ่บอีหลี มากินน้ำกันเด้อจ้ะ
<laughs> มีเรื่องบอกเอาตำจอกเอาตำจอกเนี่ยเอา
แซ่บแซ่บ อ้าว จักหน่อยจักหน่อยจ้ะ
เป้งเลง
เก็บหัวจักหน่อยจ้ะมันบ่ติดคอ อืมมีผักขะเม็ก ผักชีลาวปี เอ้ย
<laughs> อืมแบบ
อืมครับ อืมผักชีม่วนไทย
พี่เล่า
แซ่บ
อ้าวมักผักขะแยง หอม
อืม อืม อ้วนด้วย
แต่อันนี้บ่เคยกิน
มันจะออกฝาดๆสีกับก้อยหอยมันเข้ากันเด้อ
มันปี กูต้องไปลดน้ำหนักมากกูอยากออกน้ำเบิ่งอยู่ดอกเลย
เนี่ยซอยพริกไปน้ำใส่พริกไปน้ำพี่น้อง
วัน อืม อืม
อืมแซ่บ
กินกินคำใหญ่ๆตาสวยๆคือเขาเนี่ยเปียง
อืม
กินคำใหญ่ๆตาสวยๆ
แต่ที่ว่าว่าเห็นปานบ่เคยกินใช่ละ
อืมเขามีเด้คำใหญ่ๆตาสวยๆว่าซั่น
อืม อืมแซ่บพี่น้อง
เดี๋ยว
แห้งๆมา
อืมค่ะ เขาคือว่ากินเขาเล็กนะ พวงคนแอบติดนะ พวงคนบ้าน กินน้ำกินยืน มีหมามีหยัง แต่ว่าทางนี้บ่แม่นหมาเด้อล่ะ
อืม บ่ได้
ลูกชายอ้อมเด้อนี่น่ะ
บ่ได้เอามือไปลูบเนาะ
แต่ลูกชายนะแห้งๆเล็ก
อืม
เพชรกินลูกโดด
อืม อืม ฝนก็บ่ตกแน่นตกแน่นฮ้อนปานนี้ อืม ผักขะเม็กเข้าไปโลด ข้าวเหนียวพร้อม
อันนี้อันเพื่อนบ้านเพิ่นเอามาให้เด้อจ้ะเอามาสมทบปีกไก่ทอดว่าซั่นหืม
ไก่ทอดมาสมทบ
กินเล่นเอาเอา
อาจ้า
ก็สิขอโตกิน
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เด้อจ้า
อืมคลิปหน้ากัน
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าอิ่มแล้ว สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ กินต่อ